สำบายดีพี่น้องเวทีเราไปฮอดไสแล้ว ตั้งเวทีบ่ายสามบ่ายสามกว่าบ่บรรยากาศบรรยากาศอืมแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บจ้ะแม่มาแล้วค่ะ
นั่งกินอยู่ผู้เดียวทึกมากินเป็นหมู่แม่ทึก
นั่งเฝ้ายูทูบกินข้าวอืมนั่งฝึกอันเฝ้ายูทูบเฮ็ดเต้น
ว่าแต่หิวก็แซ่บคือเก่าล่ะติ
เอาจ้ามันเป็นสวรรค์ของหนูไกลแค่ไหนหนูก็ต้องเดินไปซื้อให้ได้
เออ ไปซื้อไสล่ะล่ะ
นู่นแม่ปาก หน้าวัดนู่น
แม่ครัวเรากำลังละเลงวันนี้ลาบหมูติกิกลาบหมูทางนั้นกำลังซอยใส่
ฮะ นั่นน่ะ ประตูโขงนี่ประตูโขงนู้น เข้าไปในซอย เออ เข้าไปในซอย
แม่นี่กำลังซอยใส่
เออสามกิโลจริง ๆ
ดีดีดี
ไปมาแล้วใช่ไหม
ยังยังยัง
ของหนูเดินไปถึงครึ่งทางแล้ว ผู้ชาย
ถอดใจเลย
นั่น
ไม่ไม่ถอด
นั่นนั่นสั่นแล้ว
หนูก็จะหนูก็ต้องเดินไปถึงมืดหนูก็ช่าง ผู้ชายมาเจอข้างทางรับไป แต่ขากลับกลับไปเอง จะเอาหนูกลับมาส่งเลยเออ
สวัสดีค่ะ จ้า
โอ้ย เป็นบุญไหลเดี๋ยวแม่สาวหน่อยมาอยู่มาแสดงที่บ้าน
บ่ไอ้แม่ที่เอามาหยังล่ะลูกสายวัดเอวก็ได้
เราต้องนี่ไงเฮ้ย
แม่โดมเด้ตะเกามี
เราบ่มีลาบหมูติบิกกี้
รับรู้รับรู้
ยังสะโพกขนาดนี้
ใส่สะโพกใส่โอ้ยลูกข่อยพุ่น
สะโพกสะโพกหมอประกอบนั่นแหละทำมาจากหมอประกอบนั่นน่ะ
แต่เมนอย่าพูดเรื่องจริงนี่
เวลาจะใช้เข้ามาประกอบเอาไง หมอประกอบ
หมอหมอแม่นเจ้าอย่ามาดึงผ้าอยู่ใกล้หลายห่าโลนลงนี่ก็สิว่าของแม่ครัวอีกล่ะ
ของเมืองขั้วว่ามีนี่มันหมดแล้วแต่ผมจะลดหลาย
เออ มาดึงมาดึงผ้ายุกยุกยิกยิกอยู่ใกล้ๆหมอนี่แม่เนาะ
ของแม่ขั้วว่ามีที่แม่เพราะว่ามันนั่นมันลดหมดแล้วดิมันแต่ผมจะลดหลายดิ
แม่ครัวกินผงชูรสหลายล้นหมดแล้วบ่แม่นห่ามันยาวกว่า <laughs>
เฮ้ยไปอีกแล้วพอ
ซ้ำใส่ปุ๋ยบ่พอหลอดว่าซ้ำใส่ปุ๋ยล่ะติว่าติ
ไก่มาได้ก็ได้ยินสิ
เออ เสียไล่พอแหลม <laughs> เสียไล่เสียงอีสาน ทางพุ่นก็จมว่าใส่หยาบว่าติ <laughs> ใส่หยาบ <laughs> ถึกใส่ถือกันใส่หมูเฒ่าติแม่
หมูเขาก็สิยากเลย
จับใส่เขาจับใส่ปลอม
บ่เนี่ยเป็นห้อง เนี่ยเป็นห้องเย็นได้สิมันอยู่แล้ว
เออถึกใส่ปลอมพะนะ
นี่คือดอกที่หอดใส่ปลอม เห็นว่าประเทศจีนอันเขาเฮ็ดเนื้องัวปลอม
ตะไคร้ปลอมก็ยังมีล่ะติ
ใส่จักโล
สิบห้าโล
แค่นั้น
จ้ะ
บ่รวมใส่
บ่รวมใส่
ที่ปากที่อยู่ห้องใส่บดจิก เอามาแม่เช็ก
ผ้าขี้ริ้วอันนึงอยู่
เอามาแม่เช็กอันนี้
เอาพี่น้องแม่ครัวเฮากำลังสิราบหมู เมนูราบหมู สั่งเบิ่งพ่อหยุด กินข้าวพะนะอึบกินข้าวกับหยัง เอ้าคือเบิดแล้ว
ทั้งกินทั้งสิหลับ
โอ้ยตื่นเฮ็ดหยังซั้นน่ะ
ตื่นมากิน
โอ้ย
เพราะว่าหิว
ไปเคียนนม
ทั้งกินทั้ง
ไปเคียนนมอยู่จั่งอิหยังแท้
อยากอาย
โอ้ยอยากอายพะนะก็พาดบ่าดีดีตั่ว
ของขึ้นมาตกใจหมดเนาะมากินแรกกินวะเนี่ย
บ่กินแลงเพิ่นกำลังลาบหมู
มุงมองนะครับ
แม่เลาเอามาฝาก เอ้ย เอ้า มื้อวานบ่มีแนวกินเหลียวหาบักม่วงแล้วคิดฮอดบักม่วงอยู่เรือน
เจ้าพ่อเลี้ยงบริถามถึงมื้อเช้านี้
อืม อืม ผู้ใดเปิดหยังอะ
เว้ย เลยคือว่าเปิดทางนี้
ระวังถูกอันนั้นสอดเด้อ
ตั้งกับซีเดียว
สังกะสี
มันฟาดเหรอ
อืม
ยังบ่จับไปดิ
บ่พอบ่จับมันผู้ใดบ่เปิด
ห่วย มันก็เป็นตะมวนกันจ้ะ
ฟาด ฟาดเหลี่ยมพอดีพอดี เหลี่ยมสังกะสี
อ๋อ
อืมมันเละตอนนั้นเนาะ มันอยากเละค้างไว้หั้นล่ะ เออ บักม่วงอิหยังล่ะนี่
มันรสชาติมันเป็นรสชาติโบราณแม่นเฒ่า
อือฮึฮึกินเลย
ไม่ยังก่อน
แล้วว่าหยอกกันหยังบุทราบบ่ได้ดอก <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
อืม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 。